มาแล้ว ป๊าดพี่น้อง สุด
กำลังแปลงร่าง
อาริตาเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
FC ต่างประเทศกะ
ฝากเชียร์หน่อยเด้อ
มีแต่สู้ๆเด้อ เราถ้าเบิ่งไลฟ์สดอยู่
โอ้ขอบใจหลายๆเด้
อยู่ต่างประเทศ
อ
ฝากมาให้สร้างแต่งหน้านำแหน่เด้อ
เด้พี่เลี้ยงเด้อทุกคนผู้ใดอยากสนับสนุนเนาะ
สบายดีเด้อ FC ต่าง
แห
งานนี้บ่เปิดค่ะบ่
ประเทศ
น่
มีพี่เลี้ยงเด้ออย่าลืมพี่
แม่
เออ
เลี้ยงคนนี้
สำคัญคือพี่เลี้ยงนี่แหละทุกคน แต่ก็
ถ้าบ่มีก็
ซัพพอร์ตทุกอย่างนะจ๊ะ
สำคัญทุกคน แต่ว่าหลักๆคือนางสาวและกับพี่เลี้ยง
อ่า
นางสาวต้องสู้พี่เลี้ยงก็ต้องสู้
นางสาวบ่
เมื่อยก็
แม่น
มีพี่เลี้ยงให้เป็นแถวอยู่ฮะ
เมื่อย อืม
ฮัลโหลสบายดีสวัสี
สบายด
ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้
พี่น้อง สู่ขู่สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
อ วันนี้
NongLat สายกิน
สายกินจ้า
ก็จึงจือนะ
หลังจากที่แบบว่า มาฮอดสวรรค์แล้วแล้วก็ผ่านไปหนึ่งคืนเนาะเรารู้สึกแบบว่า มันเป็นบ่สบายตัวนะมันแบบเปลี่ยนถิ่นเปลี่ยนที่
แม่น แล้วก็นอนบ่หลับ
เปลี่ยนอากาศเนาะ เรารู้สึกว่าเพลียๆจ๊ะเอ๋
ผู้สาว
เอื้อยอาริตาตื่นแล้วบ่ ยัง ยัง แต่ตื่นสายเนาะ หลานของอาริตา
<coughs> โอ๊ย
ตอนนี้อยู่เรือนอันนะ เรือนน้อง
ตอนนี้เรามาเรือนพี่น้องอาริต้า
น้องของพ่ออาริตาเนาะน้องของพ่อแอ
น้องพ่อเอ
พี่น้อง
อาริต้าเพิ่นมาพักอยู่นี้
อดีตพามา อดีตพาไปกินข้าวแล้วก็พาไปสระหัวแต่ว่ารู้สึกไคแหน่ขึ้นแต่ก็ยังแบบ เป็นเมื่อยๆเป็นแบบคือสิไข้นี่นะ
อีกอย่างเจ้าก็บ่ได้ค่อยพักแหน่บ่ได้นอนเมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็ตื่นแต่เช้าบัดนี้เจ้าก็บ่ได้นอนบัดนี้ก็เดินทางอีกมันก็เมื่อย
เดินทาง เดินทาง
มันก็เป็นแบบคือบ่สบายตัวนะพี่น้อง
แม่นเดินทาง
สาวน้อยก็เป็นอันนั้น
โอ้ตลอดนะมันแบบมันบ่ได้พักหั้นนะพี่น้อง
มีคอมเมนต์อันหนึ่งตอบว่าข้อยเป็นประดง
อืม
ข้อยเลยถามว่ามียากินอยู่บ่ข้อยแต่ว่าเลาบ่ทันตอบผู้ใดมียากินบ่แล้วกินให้มันเซาหั้นนะ มันปวดแรงพี่น้อง ปวดปวดแล้วก็คัน จั่งว่าสาวน้อยอดเอาบ่อยากเกาบ่อยากบายมันนะ เห็นบ่คันไปบายไปสูนมันมันก็ไข้อันนี้บ่ได้บายมันก็ค่อยแบบลงแหน่นะพี่น้องแล้วก็กินยาแก้ปวดใส่ มันมีอยู่นะยาประดงค่ะ
จั่งสิไปซื้อยาเนาะ
ยาดีประดง
ต้องเข้าร้านขายยามันจั่งสิมี
จักเขาเอิ้นประดงหรือบ่อยู่ทางนี้คือกัน
ก็สิปะลงคือกันหั้นเด้ภาษาลาวก็ได้
ให้เขาจัดให้เนาะ เพราะว่าสาวน้อยเคยเป็นนี่เทื่อที่สองเนาะอากาศหนาวนี่เป็นโลดถูกแอร์หลายๆนี่
ปวด
มันกล้ามเนื้อมันสิแบบปวดนะมันถูกเย็นเท่าใดแฮ่งปวดปวด
แม่
อยู่บ่ได้นอนบ่หลับพู้นแหละ บ่ม่วนในตัวหั้นน่ะ มื้อแลงเราก็จักโมงวะประมาณ3 โมงเนาะถ้าอาริตาตื่นเราก็สิเข้าไปหอ วัฒนธรรมเนาะพี่น้อง
วัฒนธรรมเราไปก็ประมาณ5
ไป
โมง
เพราะว่าย้านโต๊ะมันเต็มเราต้องไปแต่วันเนาะพี่น้องเราไปนั่งท่า
ไปนั่งตั้ง แล้วก็เอากระเป๋าเราไปเต็ง
จองไว้เนาะเขียนใช่ปะ
จองตั่ง
ก็บ่ได้คือเก่า
บ่ได้แล้วบ่แม่นนักเรียนเลย
แม่น เรามีแต่ว่าไปแล้วไผนั่งก่อนอยู่ทางหน้าก็คือว่าโอเคจบ่จ้า
แม นมันถ่ายรูปแล้วก็งามมันจั่งสิเห็นชัดหั้นนะ
แม่นแล้วก็เชียร์มันก็ได้แบบได้อรรถรสได้แบบว่าได้ร้องได้กรี๊ดมันคักกว่ากันอยู่ทางหน้านะ
แม่นทุกคน
คันอยู่เทิงมันก็แบบบ่คักปานใดนะ เราต้องไปแต่วันเพราะว่าเราไปเชียร์อลิตาเนาะเราก็แบบใส่พลังแหน่จักหน่อย
แล้วเราก็สิเช่าห้องอยู่บ่อนเก่าอีกคืนหนึ่งเนาะเพราะว่า
พอดีคืนที่สองเนาะ
มันเดิกว่าซั้นซะเราต้องแบบพักผ่อนซะแบบว่าบ่อยาก
ประมาณ 1 โมงแม่นทำอิฐว่าสิ
ทำอิฐว่าสิ
เมือกับ
เมือนำเจ๊ขาวแต่แบบว่าเลาเมือเลยบัดนี้นะ
เจ๊ขาว เจ๊ขาวหั้นบ่ได้นอนเนาะพี่น้องประมาณผู้เฒ่าว่าซั่นซะ
แม่น เออเลาก็อยากมานอนเรือนเนาะ
แล้วก็ส่ำหนึ่ง
เอ้า
สบายดี
สบายดีมาฮอดเฮิงปานใด
สบายดี โดนเติบล่ะ
สักพักหนึ่งแล้ว
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วอลิสพาไปกินข้าวเปียก
กินแล้วบ่เจ้าหะ
ยังแหล้วฮะก็เตรียมเครื่องเตรียมของแล้ว
โอเคจักโมงสิออกไปอ้าย
เออ
งานเริ่มหัน7 โมงแลง
7 โมงแลง
แต่ว่าเขาให้ไปแท้ๆหันพวกนางงามให้มีหน้าหัน
4-5 โมง
นี่พี่น้องอันนี้ก็คือพี่เลี้ยงของอลิตาเด้
คือ4 โมง สบายดี
อ
สวย
ฝากเชียร์หน่อยเด้อฝากให้กำลังใจน้องหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อมื้อสุดท้ายฮอป final แล้ว
แต่งแบบจัดเต็มเลยเด้อใช่ไหม
เออ
ได้เอาสวยๆเอาแบบ
เอาแบบ
ออกหวานๆเนาะ
ที่สุด
เออ
คนเบิ่งเด็ดตาค้างเลยเนาะ
<laughs> โอเค
มันขึ้นกับช่างแต่ง
เออ
ต้องถ่าเบิ่งทางถ่าเบิ่งถ่าติดตามผล
หน้า
แม่น
งานเด้อ
แม่
FC ก็ส่งกำลังใจมาให้หลายอยู่บ่ว่าจะฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาให้โหวตคะแนนให้อยู่
โอ้ ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจที่ support น้องหลายๆขอให้เพิ่นโชคดีขอให้มงลงหัวปีนี้
แม่นครั้งแรกของเพิ่นแล้วก็ เออ สาธุ
พี่เลี้ยงก็อยากพี่เลี้ยงก็อยากได้มงคือกัน
เนาะ
เนาะ <laughs>
เออ งานเต็มเลยแหละคันบอกนี่นะ
เออ
เออดีแล้ว
ถึงอันนั้นนางงามถึงพี่เลี้ยง
มีงานเข้า
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้พักโลดแล้ว
ไปตลอดทั่ว
ขอให้มงขอให้มงเราก็อยาก
อยากให้น้องได้มง
ให้มงเขามงคือกันเนาะ
ตามเบิ่งนี่ก็มีคนเนาะหลายคนงามอยู่
เออหลาย
งาม
เลือกบ่ถูก
คนก็แบบว่า
หลายงามหลายปีนี้นะ
มีแต่ผู้งามๆแบบเลือกบ่ถูกเราเบิ่งเมื่อคืนนี้ป๊าดจนแบบ
ไปเบิ่งไปไกลๆจั่งว่าเอ้าเขางามอีหลี
งามหลาย
อืม แบบเออ
มีแต่ผู้งามๆแต่ว่าถ่ายรูปแบบบ่อยากขึ้นเนาะไปเบิ่งในตัวโหวตนะ
แม่น คนที่งามหาส่วนหลายไปตายตอนถ่ายรูป
แม่นอีหลี
เออ
เขาถ่ายรูปบ่ขึ้น
เขาถ่ายรูปบ่ขึ้นเนาะ
ถ่ายรูปบ่ขึ้น
กับบางคนบ่มั่นใจในนำแข้วนำหยังในเราแนมเบิ่งตัวจริงเขาแล้วเขางามแต่เวลาบางคนผัดแข้วบิดหน่อยหนึ่งจั่งซี้นะแล้วก็บ่กล้ายิ้ม
อืม ป๊าดงามแบบเป็นตาแพง เออ เออ
เออ
ยิ้มออกมาแล้วมันขี้ร้าย
เออๆ
ที่จริงเขายิ้มงามอยู่แต่เขาบ่มั่นใจในตัวเอง
เออ เขาบ่ กล้าแสดงออกเนาะ
ที่จริงหั้นงามเนาะ
งาม
มีแต่ผู้งามๆเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย
ป๊า ดแนมเบิ่งเมื่อคืนนี้ ผิวพรรณนี่ผ่องแบบ ใสแบบคือหลอดไฟโลด
อืม
แต่ละคน
ไม่จ้ะเขาพอกจ้ะ
เขาพอก
อ้าวบ่
<laughs> พอกจ้ะ
เออเห็นอยู่
เขาพอก
เวลาถือไฟ
แบบแต่ละคนแบบว่ามันเอาผิวมันคือแบบเหลื่อมๆวิบๆๆ
อ้าว มันบ่เขาต้องได้พอกเบิด มันอีกอย่างเขาก็ขาวแน่อีกมาพอกมันแฮ่งผ่องหั้นน่ะ
เออ แม่
เบิ่งอลิตาเด้
เออเออเห็นอริตะเมื่อคืนนี่
ปกติก็เป็นผิวธรรมดาเป็นผิวสองสี
เออ
ผิวแทนเนาะ
แต่เมื่อคืนนี่พอเห็นว่าใส่ชุดสีเขียวฮะ
เออ
เออมัน
ตัดเลยแบบ
ถูกไฟ
แบบมันเออแบบมันแบบว่าสง่ามันแบบโอ๊ยเลิศนะ
จ้ามาเลย
สิไว้คะจะได้ขนาดซองตาเราก็ยังแสบว่าถีบไฟอันนั้นก็ได้
ไม่แห้งเนาะไฟตัวเขาแต่ง
แฮง
แม่นแต่เบิ่งรวมๆแล้วก็
ขาวเป็นขาว ถ่ายลงสตอรี่แต่เจ๊นางแล้วให้ลบ
งาม อืม
ให้ลบเพราะว่าเขายังบ่ได้เปิดเผยชุดแต่ว่า
มันบ่ทันได้ แม
เออ่
น
ถ้าชุดผ้าเบี่ยงหันลงได้
อ๋อ
ข้อยไลเออข้อย
แค่แน่แต่
ชุด
ดีแต่ว่าข้อยบ่
ว่า
ราตรี
ได้ถ่ายชุดราตรีข้อยถ่ายฮอดทางข้อยก็จบคลิป
ชุดราตรีเขาบ่ให้เปิดเผย
เออ
มีแต่ถ่ายลงสตอรี่แต่ชุดราตรีค่ะพอดีข้อยเลยลบ
ชุดราตรีบ่ทันได้ลง story
แม่น
ข้อยลบแล้วจ้าถ้าถ่ายใหม่ถ้าลงบัดนี้
ถ้าโพสต์มื้อนี้มื้ออื่นพู้นแหละ
จักชุดอ้ายเราใส่ค่ะ
มื้อนี้สี่ชุด
อ่า
ชุดหยังแหน่ชุดไหม
มีชุดชนเผ่ามะกอง
เออ
ชุดชนเผ่า
แล้วก็ชุดผ้าไหมเมื่อคืนนี้เนาะ
อ่า
มีชุดผ้าไหมลาวผ้าเบี่ยงแก้วหั้นแล้วก็มีชุดที่เขาเจ้าเต้น battle กันจะเห็นบ่เป็นทีมฮะ
อ๋ออาๆ
มันจะเป็นชุดเดรส
เออ
เออ
สั้นๆ
เออเห็น
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นชุดราตรี
ชุดราตรี
อืมชุดราตรีก็คือ
เป็นสี่ชุด
สี่
สุดท้ายเลย
แม่น
สุดม้งเลยชุดราตรี
ก็มาลุ้นกันว่าไผเฮ็ดดีก็ได้มงมื้อนี้
สี่ชุด
อืม
บ่เกี่ยวกันดอกว่างามหรือบ่งาม
ไผย่าง
คนที่มา
ความ
ดี
น่ะงามเบิด
สามารถเนาะ
แม่นเรื่องงามหั้นงามแต่ว่า
คนมาน่ะงามหมด
แม่น
บ่เกี่ยวกันดอกว่าเลือกเอาคนที่งามที่สุดบ่แม่น
บ่เกี่ยว
อืม
ทุกคนงามหมดงามงามและมีเสน่ห์ในตัวของแบบ
เนาะอ้ายแม่น
แม่
เพียงแต่ว่าเจ้าสิเฮ็ดออกมาได้ดีบ่เท่านั้น
ของไผของลาว แม่น
เขาเลือกเอาตัวนี้เนาะ
มาวัดกันหน้างานว่าเออมื้อนี้เนาะผู้ใดย่างดีสุด
อืม อา
บ่ล้มบ่พลาด
แม
เออคือจ่บตอบคำถามบ่ค้าเคิงเนาะ
อ่า ตอบคำถาม แม่นก็คือจบมงลง
ผ่านเลยเนาะ
เออข้อยอยากให้
ความงามก็คือทุกคนมีความงามเบิด
Hi.
เอ้า มาฮอดถึงปานใดตั้งบ่วงเอามาอยู่บ่
งามเบิดซุคนเลือกบ่ถูกเลย
มีบ่
ฮะ
ตั้งบ่วงใหญ่ๆ
บ่
ต้องไปหาซื้อแหละ
เดี๋ยวมื้อแลงเราเจอกัน
ใส่กับชุดอันนั้นเนาะ
อาบแล้วอ้ายว่าสิออกไปหาซื้อเกิบบ่มีเกิบอันนั้นใส่
เกือบยัง
ลืม เกิบมันหั้นแหล้วนี่
เกือบใช่
มาใส่เกิบอีแตะนี่ซะไป
อ้ายอยู่กับสวรรค์นี่บ่
บ่อยู่เซโน
เซโนบ่โอ้
อยู่ซิโน
บัดไปไสมื้อหนึ่งหั้นเมืองไทยบ่ตัวอัน
แม่นอยู่กรุงเทพ
โอ้นี่ลงมาสะพออลิตาเลยบ่นี่
เดี๋ยวเราท่าอลิตาตื่น
ซัปพอร์ตจ้าทำอิฐว่าสิมาวันที่
ป๊า
จักหน่อยเนาะ
ด
15 นางว่าบ่ได้ต้องมาต้นเดือนว่ะ
ทุกคนประมาณอีกจักหน่อยจักบึดหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเป็นกำลังใจ
ลงมา ที่จริงอ้ายเราเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพเพื่ออลิตาเลยนี่เราจะลงมาจนสิเป็นเดือนแล้วนี่
บอก โอ้ มีแต่คนฮักอลิตาเนาะ
เดือนหนึ่ง
ป๊าดไปอยู่หั้นก็เฮ็ดเสริมสวยบ่อ้าย
อลิตามี โชคดีมีคนฮักหลายอลิตา
บ่ อยู่อเมซอน
เออ
เป็นบาริสต้า
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็แต่งหน้าคือเก่างามคือเก่าเนาะเลิศคือเก่า
ตา มืออาชีพเลย
งามอยู่บ่นะ
งาม
เนาะ
อืม
นางหันไปสิดอายไลเนอร์ออกเองอ้ายทมิตอ้ายก็กรีดธรรมดาอ้าย
อืมเพิ่นมักหั้น
มันยาว
ก็กรีด
ขีดยาว
โพดเนาะมันดากโพด
อันนั้นอ้ายก็กรีดประมาณแบบให้มันเข้ากับ
หางตาเออ
แม่
ลุคนะ
เพิ่นมักอายไลเนอร์ยาวขีดยาวอยู่
เป็นแนว
ไป
บ้านก็ยาว
ซื้อขนตามา
เขาหมักยาวๆอ่ะอันยาวเรากรีดเองเด้อ
เจ้าของห้างทำมันเลย
ผู้สวยพี่น้อง
มันไหล
ฮายคิดว่าเปิดบ่
สวัสดีอีกเถื่อตอดนี่น้องฝนก็มาเด้อแฟนเราอยู่พี่น้อง เพิ่นหากเดินทางมามื้อนี้
คักได้พา
ขี่รถตู้มา
สั้นโคมัน
ดีดแบบอันนี้ด้วยเนาะ
ถ้ามีด้วยจะสั่ง
ไปหนา
เอาไป
อืม
ใส่ตัวปัน
แบบบ่หาใส่โต๊ะพี่น้อง
งามเนาะสีเขาจะเนาะ
อืมงาม
แสนสามแสนเก้า
แบบออก
ครีมๆแบบ
ลุงนะคะ
สีมันบ่ มันแบบทันสมัยหั่นนะ
อาริตาขาวนี่ข่อยอยากให้เพิ่นใส่สีบัวสีแบบ
สีเขียว
สีแบบ
อดิตาใส่สีเขียวงาม
บ่ปูนบ่หยังหั้นนะเฮ้ย
ที่นี่ก็งาม
งามทุกทุกสูตรทุกสี
หนึ่งอลิต้าเป็นคนคิ้วแบบ
เนาะ
เอาจะเฮ็ดเอา
แทนเหลือง
ปวดแขน
งามเลยสิ
เออจะเป็นถ้วยข่อยเฮ็ด
ว่าพื้นสิ่งกันเนาะพื้นละเป็นอันพื้นละ10,000 บาท
เนาะ
ไปเบิ่งเมื่อนะครับอันนั้นบิ๊กใหญ่นะ
แพงสิ
เขาก็หู้ได้ว่าสิ่งพื้นละหมื่น
แพง
ว่า
เด้
แสนบาทอะไร
เป็นล้านก็ยังมี
แสนบาทน่ะมันเป็นเหล็บทองอันไหนกู้อะไรแสน คนนั้นซื้อ
มันเป็นล้านก็มี
เป็นล้านบาท
ล้านบาทก็มี
เดี๋ยวไอ้โทรบอกไอ้โทรบอกครับ
ขายโทรศัพท์อยู่ร้านเขา อยู่บางยอ
อยู่ไส
แบบมือ เฮ็ดเวียกก็เฮ็ด
เออ อยู่ตึกสามสันค่ะ จะเฮ็ดอยู่ห่าหาบ่ ขณะที่เคยเห็นกันและสันข่อยเคยไปซื้อสายสากอยู่
อยู่เพื่อนเหรอ
กับไอ้แสง เออมาไอ้สายอันนี้
สบายดีไอ้ขาว ว่าใหม่แล้วว่าใหม่สบายดีไหม
เบิ่งแล้วว่าแซดฮะ แซดข่อยเบิ่งแล้วบ่
เออมันเซ็ตเออเซ็ต
โอเค
ตกปาก
บ่เบิ่งเบิ่งแต่แซด
ไอ้บ่ได้เข้า
แล้วก็พี่น้องกันนะ
ไม่ใช่ล่ะ
โอ้ย NO
น้อง
โอ้คน
เป็นบ่ คาราโอเกะ
มาเติมเลยเลยจะมาปัดแก้ม
อันจะเล่น
อีหยัง
เห็นไหนก็ไปซื้อ
ห้องเป็น
ไปซื้อแน่
เป็นได้คุณ
ๆให้อัน ไปซื้อของสำคัญ
แล้วให้เงิน
ไอจิมมี่
ขอบใจจิมมี่เด้อที่ support น้องน้อยกับน้องรัตเนาะขอบใจอายได้ๆเด้อขอบบ่จักสิว่าสิขอบใจเนาะแบบอายซอยตลอดตอนเมื่อวานน้องรัตอายก็ซอยมานี่
อันนั้นไอริโน
ไอ้นี่โนอันนี้ไอจิมมี่
เออ
โอ้ยคิดว่าคนเดียวกัน ขอบใจเพื่อช้องนั่นแหละขอบใจเด้ออาย
แม นแล้วก็ อีหยังก็ เดี๋ยวเฮาจังสิทายอาริตาเนาะเพราะว่าอาริตาตอนนี้ยังแต่งตัวอยู่แต่ก็สิ
ตอนนี้กำลังซอยกัน ซอยอาริตาเนาะเพราะว่าเวลามันไกลสิหอดแล้วอาริตาตื่นมาทันแน่มื้อนึงเพิ่นเมื่อย
พี่อ่ะว่าซั่นซะพี่น้องย่างเมื่อคืนนี่ก็7โมงฮอดจนสิฮอด12โมงเนาะย่างเมื่อคืนนี่ค่ะ
จน
ประมาณ5ชั่วโมงพุพี่น้อง เฮาใส่สนยองย่างส ชั่วโมงเดียวก็ยังเมื่อย
มันยังปวดอันนี้ 3-4 ชั่วโมง
หนาครับมาหอดรอติดตามกันนะทุกคน
จัก เต้นจักอันนั้นโอ้ยหลายอย่างพี่น้องเอ้ยคันบ่มีความอดทนอีหลี
จะเห็นอาหาร
มาเป็นยังไง
อยู่บ่ได้แท้ๆ
เพราะว่าท่าน
แม่เข้าไปเลย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวมันสิบ่นกันหลายเนาะ
บอกไปเราใส่ถุงไว้ให้แล้วเผื่อ
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งอาริตาตอนสิไป
หนึ่งครับมาเบิ่งบรรยากาศ เป็น
กองประกวดเนาะพี่น้อง
อาจจะแบบว่า
เพราะว่างานเขาเริ่ม7 โมง
ต่อไปเนี่ย เป็นไง
มาแล้ว ป้าพี่น้องสุด
กำลังแปลงร่าง
อาริตาเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
FC ต่างประเทศกะ
ฝากเชียร์หน่อยเด้ อ
เมื่
โหวตบ่ทันแล้ว
อคืนนี่เราก็ฝากมาให้โหวต500,000เบิ่งก่อนกะ 1,000,000
บ่โหวตเลยวะ
แล้วก็400,000โหวตแล้วแต่ว่า
โอ้
มื้อแลงนี่ข้อยสิโหวตให้ 500,000
เพราะว่าอยู่ไผโหวตคือขืนเอาขืนเอา บอกไม่บอกเลยนะ ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ
FC เนาะ เราก็บ่อยากให้บอกแน่หั้นนะแล้วว่ามีแต่สู้ๆเด้อเราก็ท่าเบิ่งไลฟ์สดอยู่
โอ้ขอบใจหลายๆเด้
อยู่ต่างประเทศ
อ
ฝากมาให้สั่งแต่งหน้านำหน่อยเด้อ้
เด พี่เลี้ยงเด้อทุกคนผู้ใดอยากสนับสนุนเนาะ
สบายดีเด้อ FC ต่าง
แห
งานนี้บ่เปิดค่ะบ่
ประเทศ
น่
มีพี่เลี้ยงเด้ออย่าลืมพี่เลี้ยงคนนี้
แม่สำคัญคือพี่เลี้ยงนี่แหละทุกคนแต่ก็
ถ้าบ่มีก็
support ทุกอย่างนะจ๊ะ
สำคัญทุกคนแต่ว่าหลักๆคือ นางสาวและกับพี่เลี้ยงนางสาวต้องสู้พี่เลี้ยงก็ต้องสู้
แม่
นางสาวบ่มีพี่เลี้ยงให้เป็นแถวอยู่ฮะ
เมื่อยก็เมื่อย อืม
ดมลูกคุกขานผู้ใดจะเจ็ดจั่งใดผู้ใด
เนี่ยภาษามันก็ไปก่อน
นี่ เดี๋ยวตอนแรกก็เจอกันทุกคน
โหดออกได้หนึ่ง แล้วเจอกันเด้อทุกคนฝากเชียร์หน่อยเด้อคลิปนี้คือสิลงบ่ทันนอกจากผู้อื่นแม่นบ่
หากสิมาเป็นกำลังใจให้ ลงและสิปิดคลิปแล้วนี่เพราะว่าเปิดมาตั้งแต่พุ่น
ลง โอ้ปิดคลิปแล้วก็ไปเอาลงแล้วเนาะ ทุกคนยังโหวตทันอยู่เด้อฝากมาหลายๆบ่เด้อ
จักโมงปิดโหวต
อันปิดโหวต8 โมงของมื้อนี้8 โมงแลง
8 โมงเนาะ
ฝากโหวตให้อลิต้าแหน่ทุกคน
แม่ ถ้าผู้ใดสิให้เฮาโหวตให้ก็
คือไหลเลย เอาออกบ่
เอาตัวใด
เป็นโอนมาแล้วเฮาก็สิให้บ่าวสุกโอนให้เนาะ
ปีกนก เออเอาออกก็ได้อันนี้
โหวตให้ว่าซั่นซะเพราะว่าเฮาเข้าไปงานมันก็สิบ่มีอะนะ
บ่ใส่
บ่มีสัญญาณ
ไปแต่ปีกนกเนาะ
เดี๋ยวเฮาก็สิให้บ่าวสุก
มันคือเป็นอันนี้ ก็คือว่าเฮาสิเอานะบังอยู่หรอกเนาะ
มันเป็นโนนๆบ่
มันยังมีผ้าเบี่ยง
ผ้าเวียงโอเคเดี๋ยว
แต่ว่า
สิกลับไปห้องไปเก็บเครื่องก่อนเจอกันมื้อแลง
บ๊ายบาย
สู้ๆเด้
ฝากโหวตในเด้อทุกคนเฮาอยากได้รางวัลนี้
อเป็นกำลังใจ FC ต่างประเทศก็สู้ให้กำลังใจให้เต็มที่คือกัน
ทุก คนอยากให้อลิตาได้รางวัลนี้เนาะเพราะว่า เป็นรางวัลที่หลายคนที่สนับสนุนเป็น
แม่
รางวัลมหาชน
รางวัลขวัญใจขวัญใจมหาชน
สนอยก็โทรนำ
บ๊ายบาย
โอเค เจอกันสู้ๆเด้อทั้งพี่เลี้ยงทั้งอันนางงาม
ขอบใจเด้อเฮ้ย ขอบใจละลาย
โอเค
ขอบใจขอบใจ
ไปทุกคน เจอกันเด้อเฮ้ย สุดสาวออฟฟิศ ออกทางนี้ก็ได้เนาะ
อันนี้นะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็สิไปเอาเครื่องกับ เจ๊ขาวเนาะให้เจ๊ขาวพาไปเอาเครื่องทุกคนแล้วก็แฟนบ่าวโยน้ำฝนซะหน่อยเนาะเราสิไป นำกันเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้นอนไสมื้อแลงนี่นะ ไปทุกคน มันอันนี้บ่จักเนาะมันเต้นจิกยึกบ่
เต็ม
ใช่ ไฟมันเต้นพี่น้องวิบวับวิบวับพี่น้องตอนนี้เราก็มาซื้อ โซฟี่เป็นแพมเพิร์สให้อลิตาเนาะ
ใส่แพมเพิร์ส
<laughs> แม่นเพราะว่าเพิ่น เจ็บท้องมาเดือนเพิ่นแล้วก็เราซื้อโซฟี่แล้วก็เอิกไก่ไปให้เพิ่นเนาะ ถ้าเอาเอิกไก่ก่อนเพิ่นยังเวฟอยู่ แล้วก็ เพิ่นจะปิดเลยเราต้องซื้อของไปรองท้องเลยเพราะว่าคนนอกบ่ให้เข้าคนในบ่ให้ออก จนฮอดเลิกงาน ก็คือซื้อของกินไปไว้เลยน้ำใน
หนาว
น้ำเราก็ต้องซื้อไปเลย ไปซื้อเอาแม่จักตุกหนึ่ง พวกผู้ชายเขาบ่เอาได้ค่ะ
ถ้าสุดแล้ว
ของข้อยมีตุกหนึ่งแล้วน่าจะพออยู่ แล้วก็ อยาก ซื้อข้าวไปอยู่แต่ก็ย้านแบบอันนี้แหน่หั้นนะทุกคน ตอนนี้เราก็สิไปกับเจ๊ขาวเนาะอลิตาออกไปแต่4 โมงเนาะเดี๋ยวเราถ้าเอาเครื่องเวฟ แล้วแล้ว งามบ่ ถ้าเอาเครื่องเวฟแล้วเราก็สิออกไปเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เด้อไปพ้อกันคลิปหน้า EP หน้าพี่น้องถ้าเบิ่งอลิตาเดินแบบสิมงบ่พี่น้องขอให้มงเด้อ